สำหรับตอนนี้ วันนี้ก็ที่บันทึกนี่ก็ยังนั่งอยู่ ที่บ้านของระพีเลขกุล ลูกสาว ซึ่งให้การรับรองเป็นอย่างดี ขอย้อนประวัติการเดินทางมานี่ <coughs> วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ออกจากอำเภอทุ่งสงตั้งใจจะมา หาดใหญ่คือพักที่หาดใหญ่ก่อน แต่ก็คิดว่าถ้าพักที่หาดใหญ่แล้วมายะลา การเดินทางมันก็จะยาวเกินไป ขากลับไปจะไปพักที่หลังสวนเกรงว่าจะค่ำนี่จะดึก จึงนั้นจะได้เปลี่ยนแผนจากการออกที่ยี่สิบสามแทนที่จะพักหาดใหญ่ พักที่สงขลา ก็เป็นการเดินทางทางมาบ้านละพีเลขกุล ที่จังหวัดยะลา เจ้าของบ้านทั้งสองคือท่านคุณหมอบุญยสิทธิ์ และก็ระพีเลขกุลลูกรักทั้งสองเป็นคนดีมาก จัดสถานที่ไว้โอโถงการเดินมาก็รู้สึกว่ามาด้วยความสะดวก เพียงระยะทางมีการสนใจกันนิดหน่อย สำหรับผู้ควบคุมรถ คือคุณเมย์ คุณสมบูรณ์เอียงสมนึก ทั้งนี้มีแล้วก็ วิวัฒน์วิชัย และตัที แล้วก็จ่า จ่าสิบเอกของกองบัญชาการทหารสูงสุดตั้งคุมรถแลน ทั้งหมดนี้เป็นเจ้าหน้าที่ในการควบคุมรถ โดยเฉพาะเอียงเป็นเจ้าหน้าที่เป็นนายช่างใหญ่ สำหรับแก้ไขรถเวลาที่ขัดข้องถ้าสิ่งใดที่ไม่เกินวิสัยของเธอเธอเก่งมาก จัดว่ามีสมรรถภาพมากในเรื่องนี้ สำหรับผู้อำนวยการในการดูรถก็คือเมย์มีภารกิจมากในเรื่องนี้ เจ้าหน้าที่การคลังก็ได้แก่สมบูรณ์ เวสารชานนท์ เป็นคนรับผิดชอบในการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับเงินทองทั้งหมด ปรากฏว่าคนทุกคนต่างรับผิดชอบกันเต็มกำลังน่าสรรเสริญ และเวลาลูกทุกคนก็เช่นเดียวกันต่างรับภาระหน้าที่อยู่ในวาดอย่างดีเพราะดีใจมาก แต่อาจจะมีคนบางคนใช้จริยาใช้ปากที่ไม่สมควรอาจจะมีหลงเหลือมาบ้าง จะมีใครหรือบ้างพ่อก็ไม่ทราบ แต่ขอเตือนไว้ว่าจะไปทางไหนก็ตาม ภาระใดๆที่เราไม่มีส่วนจะเกี่ยวข้องอย่างงานด้านเทคนิค เรื่องรถเรื่องรานี่ถ้าเราไม่เป็นปล่อยให้เจ้าหน้าที่เข้าใจการไปตามเรื่องอย่าไปยุ่งกับเขาจะเป็นการทำลายกำลังใจ พ่อเองถึงแม้ว่าจะจัดว่าเป็นผู้ใหญ่ผู้นำทาง ทางงานเฉพาะกิจทุกอย่างพ่อไม่ยุ่งกับเขาปล่อยตามความสามารถไม่เช่นนั้นเขาจะเสียกำลังใจ เดินทางจากอำเภอทุ่งสง ก่อนจะเดินทางออกมาก็ปรากฏว่าท้าวเวสสุวรรณหรือว่าโรงเปรม เข้าชายคนหนึ่งแล้วต่อมาท้าวมหาพรหม แล้วต่อมาท่านหนึ่งเรียกว่าเจ้าพ่อเสือแต่ความจริงไม่ใช่เป็นเทวดา มีนามว่าเจ้าพ่อเสือ เขามาเข้าทรงก็รู้สึกว่าท่าทางการเข้าทรง จะว่าเขาหลอกเขาลวงไม่ได้เพราะมันเขาไม่ได้ทรัพย์ไม่ได้สินเหนื่อยอ่อนอย่างหนัก การทรงมีคนเลื่อมใสมากท่านเจ้าของผู้ร่างกายผู้ทรงก็ไม่ได้สินจ้างรางวัล เสียกายงานที่จะพึงได้สำหรับตนแต่ว่าน้ำใจเป็นกุศลยอมทำให้ เรื่องการทรงนี้พ่อก็ไม่แปลกใจ เราจะมาว่ากันไปถึงว่าเขตอำเภอทุ่งสง หรือว่าบ้านเหนือคลอง อำเภอพระแสง อำเภอฉวาง อำเภอเวียงสะ ดินแดนส่วนนี้เป็นดินแดนประวัติศาสตร์ที่เราทราบกันมาแล้ว ว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งรวม นครศรีธรรมราชกับสุราษฎร์ธานีเป็นเมืองที่น่าหนักใจมาก แล้วเวลานี้กระบี่กับพังงาก็เริ่มงานอีกแล้วมาตรังและพัทลุงก็ยุ่งเหมือนกัน ยันมาจังหวัดสงขลาก็น่าคิด จานไปที่ดูอีกทีจังหวัดยะลา ส่วนจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสที่เราจะต้องผ่าน ยันอำเภอเบตงก็เช่นเดียวกัน รวมความในเรื่องยุ่งทั้งหลายเหลียวเหล่านี้นั้นเพราะความไม่เข้าใจกัน เมืองนครศรีธรรมราชเป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่มีสำคัญ มีความสำคัญ เพราะว่าในสมัยพระเจ้ารามคำแหงนั้นท่านยึดได้ถึงสิงคโปร์ แต่เนื้อแท้จริงๆแล้วท่านไม่ได้ตีไปถึงสิงคโปร์ ท่านตีเข้ามายึดครองนศรีนครศรีธรรมราชเมืองเดียวเท่านั้น ท่านก็ได้ไปถึงสิงคโปร์จะเห็นว่านับตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงมา ถึงสิงคโปร์ในเวลานั้นทุกเมืองในเขตนั้นทั้งหมดเป็นเขตของจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็จัดว่าเป็นประเทศที่มีมหาอำนาจไม่น้อย และก็มีทรัพยากรมากความจริงภาคใต้ คนภาคใต้ไม่จนเหมือนคนภาคเหนือ หรือภาคกลางภาคอีสาน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเดินไปที่ไหนมันก็เป็นเงินเป็นทอง ทำการรับจ้างกันขุดดินวันราคาถึงวันละหกสิบบาท บ้านเราถ้าจ้างสามสิบบาทเราก็พอใจ แต่ที่นี่ธรรมดาธรรมดาเขาจ้างกันแล้ววันละหกสิบบาท แต่ว่าท่านผู้ทำก็ต้องคิด ทำนิดๆหน่อยๆพอเงินมีใช้มีสอยท่านก็หยุด แล้วไม่มีถ้าไม่มีเงินจะใช้ก็ทำใหม่ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่หาเงินง่าย ในสมัยที่พ่อเป็นเด็กสภาพของคนไทยส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้ ก็ถือว่าเรานอนอยู่บนกองเงินกองทองจะหาอะไรก็หาได้ สำหรับเมืองนครศรีธรรมราชนี้ท่านกล่าวว่า ชาวปาตารีบุตรเข้ามายึดครองไว้ก่อนในสมัยก่อนโน้น น่าว่าคนจะเป็นก่อนพุทธกาล ในระยะช่วงหนึ่งจึงมีนามว่าชาวปาตลีบุตร อยู่ที่นครศรีธรรมราชแล้วก็มีอาณาเขตไปถึงจังหวัดภูเก็ต ที่รู้นี่ไม่ใช่หนังสือ พอไปเดินเล่นอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตก็มีผีมาคุยให้ฟังนี่เขาเรียกกันว่าประวัติศาสตร์ผี แต่นครศรีธรรมราชนี้ก็เป็นเมืองประวัติศาสตร์อีกอันหนึ่ง คือเมื่อพระรัชกาลที่หนึ่งสมเด็จพระเจ้า สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก เมื่อยึดอำนาจ อะไรล่ะ กรุงธนบุรีได้แล้ว จับพระเจ้าตากสินปลงพระชนคือประหารชีวิต ฆ่าตายง่ายๆไม่ยากนัก เพราะคำสั่งเขาว่าเขาปรากฏว่าข่าวของพระเจ้าตากสินที่วงคตพระถูกรัชกาลที่หนึ่ง คือสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกสั่งประหาร ก็ในช่วงระยะเวลาคืนนั้น ก็ปรากฏว่าปีศาจของพระเจ้าตากสินมาปรากฏที่เมืองปากท่อ คือในเขตราชบุรีอำเภอปากท่อ หลังจากนั้นอยู่ที่ปากท่อพอสมควร ปีศาจของพระเจ้าปาตากสินถ้ามีสภาพเป็นพระก็มาปรากฏขึ้นในเขตนครศรีธรรมราช จำพรรษาอยู่เลยถ้ำ ถ้ำพรหมนะอะไรพรหมก็ไม่รู้มหาพรหมก็หรือไม่รู้ก็พรหมพรหมก็แล้วกัน เลยน้ำตกพรหมไปหน่อยหนึ่ง ในที่นั้นมีถ้ำแล้วก็มีกระท่อมอยู่ข้างหน้า เป็นบริเวณที่เงียบสงัดสมัยนั้นเป็นป่าชัดยากกับการเดินเข้าไปถึง เป็นที่สงัดไม่ล่อตาคน ก็ต้องคิด ปรากฏว่าปีศาจพระเจ้าตากสินนี่ศักดิ์สิทธิ์ มีเนื้อมีหนังเหมือนกับคนธรรมดา แต่ว่าจะใครไปถามนะว่าพระพุทธยอดฟ้าท่านฆ่าแบบไหนจึงได้ตายแบบนั้น อันนี้ต้องขอขยับกันนิดหนึ่ง เพื่อความเข้าใจที่เขียนไว้แล้ว ว่าพระเจ้าตากสินกับพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกไม่มีใครเป็นขบฏ และก็ไม่มีใครตาย ข่าวนี้มาจากผีของพระเจ้าตากสินแล้วก็ผีของพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ที่เรียกว่าผีก็เพราะว่าคนอื่นมองไม่เห็นนี่ เวลาที่ท่านมาบอกจะไปหาว่าพ่อเข้าฌานสมาบัติจะคิดว่าพ่อเป็นคนมีตาทิพย์ ท่านมาท่านแสดงตัวให้ปรากฏเราจึงเห็น เวลาท่านแสดงตัวให้ปรากฏก็เห็นชัด เล่ากันไว้สักหน่อยจะต้องไม่ต้องไปหาหนังสือฉบับนั้นอ่าน มันเป็นประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญ วันหนึ่งพระเจ้าตากสินทรงเสด็จประทับอยู่ในห้องเจริญพระกรรมฐาน เวลานั้นเป็นเวลากลางวันพระองค์ทรงฉลองพระองค์ขาว คือนุ่งผ้าขาวห่มสบายเฉียงขาว มีคำสั่งให้เจ้าพนักงานไปตาม เจ้าสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก คือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เวลานั้นมีตำแหน่งคล้ายๆมหาอุปราช เข้ามาเฝ้า เพราะว่าบรรดาศักดิ์สมเด็จเจ้าพระยานี่มีสิทธิ์จะสั่งฆ่าคนได้ก่อนกราบทูล มีอำนาจคล้ายๆพระมหากษัตริย์ แต่มีบางอย่างที่ต้องผ่านพระมหากษัตริย์ แต่งานที่จะสั่งสั่งประหารชีวิตคนนั้นทำได้ทันที เป็นอันว่าพระเจ้าตากสินเมื่อสั่งให้พระพุทธยอดฟ้ามาเฝ้าเป็นเพื่อนเก่ากัน สั่งได้ว่าให้แต่งชุดรบให้ครบถ้วนและขัดดาบมาด้วย พระพุทธยอดฟ้าได้ฟังก็ตกใจว่าเอ๊ะนี่อาการข่าวคราวทั้งหลายมันก็เงียบ นี่สงครามอาจจะเกิดขึ้นที่ไหนพระองค์จึงได้สั่งแบบนี้ เพราะอาศัยความจงรักภักดีของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ที่มีกับพระเจ้าตากสินมหาราชทั้งท่านที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ยอมรับนับถือเคารพ ความจริงคนโบราณนั้นก็มีความกตัญญูรู้คุณ เมื่อมาถึงแล้วก็เห็นว่าพระเจ้าตากสินเสด็จประทับอยู่พระองค์เดียวตกใจ เห็นว่าคนจะไปชมอมาตย์ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งหมดแต่ไม่มีใครเลย พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเห็นว่าเป็นการไม่สมควร มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับอยู่แต่พระองค์เดียว แล้วตัวเองจะขัดดาบเข้ามาอย่างนั้นไม่เป็นการสมควรอย่างยิ่ง จึงถอยหลังไปทำท่าจะถอดดาบถอดดาบออกทั้งฝักไม่ใช่ถอดเฉพาะคมออกมา ขยับจะขยับจะเอาดาบออก พอดีพระเจ้าตากสินมหาราชเห็นเข้าพอดี พ่อไม่ขอใช้ราชาศัพท์ เพียงแต่ว่าในใครด้วงเลยเออเข้ามาสิ เอาดาบเข้ามาด้วยอย่าออก พระพุทธสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกก็หมอบเข้าคลานเข้าไปเฝ้า นี่ก็ถอดดาบออกวางไว้หากอยู่ใกล้ประตู โตก็คลานเข้าไป พระเจ้าตากสินมหาราชจะมีพระราชดำรัสตรัสว่าด้วงเอาดาบเข้ามาใกล้ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกจึงได้มือกระทุ้งดาบออกไปเสียนอกประตูเลย แล้วก็มีหญิงคนหนึ่ง มาเก็บดาบไป เมื่อเข้าไปใกล้ไม่มีใครพระเจ้าตากสินมหาราชก็ตรัสถามว่าด้วง อยากจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินไหม เจ้าพระยาสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกก็กราบทูลว่าไม่เคยคิดเลยพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าตากสินก็บอกว่าด้วงไม่ได้หรอกนะด้วงจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เพราะว่ามันมีความจำเป็นมาก ด้วงก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าฉันน่ะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ยากจนที่สุด ไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีทรัพย์ไม่มีสิน เพราะว่าการเป็นพระเจ้าแผ่นดินฉันไม่สืบเชื้อสายมาทรัพย์สินทั้งหลายมันก็ไม่มี เวลานี้ฉันเป็นหนี้ข้าราชการไม่ได้ให้เบี้ยบัตรเงินปีเขามาก เงินที่เราจะใช้กันความจริงการควบคุมการปกครองประเทศนี่มันใช้เงินมากจริงๆก็ต้องจู้กู้เจ้าสัวเข้ามาจากเมืองจีน นี่อีกไม่ช้า เขาจะมารับเงินเก่าพร้อมกับดอกเบี้ยแล้วก็ให้เรากู้ใหม่ การรับเงินเก่าเพียงแค่ต้นทุนเราก็ไม่มีให้เขาแล้ว ให้เขาไม่พอแล้วแถมดอกเบี้ยอีกฉันจะเอาที่ไหน ในพวกข้าราชการของเราก็ไม่ได้จ่ายกันรบราฆ่าฟันทำงานกันหนัก ท่านเป็นหนี้เขามาก เวลานี้เขมรเขาบด คิดทรยศด้วงจงยกทัพไปที่เขมร แล้วก็ลูกชายฉันไปด้วย ถ้าหากว่าถ้ายึดเขมรได้ลูกชายของฉันอย่าเข้ามาเลยให้ครองอยู่ที่เขมร แล้วกลับเข้ามาที่นี่ด้วงจงมายึดพระนคร ฉันจะทำเป็นฉันจะบวชพระทำเป็นบ้า แล้วก็ด้วงก็กำจัดฉันออกจากราชสมบัติเท่านั้นก็พอ ในที่สุดในเมื่อฉันพ้นอำนาจอำนาจตำแหน่งจากพระมหากษัตริย์ แล้วก็ด้วงไม่ใช่เป็นคนรับโอน เพราะโยนด้วงยึดอำนาจได้ล้มกษัตริย์ไปไอ้หนี้เก่าทั้งหลายก็เป็นอันเลิกกันเพราะด้วงไม่ได้กู้ นี่พูดกันเพียงเท่านี้ก็พอรู้ เป็นอันว่านโยบายนี้ทั้งหมดเป็นไปตามพระราชประสงค์ แต่ว่าผิดพระราชประสงค์อยู่หน่อยเดียวที่ไปตีเขมรเขานั้นไม่ทันจะจบ พญาสันที่อยู่ในทางนี้เกิดขบฏขึ้นมาเสียจริงๆจับพระเจ้าตากสินแล้วก็ยึดอำนาจจะประกาศตนเป็นกษัตริย์ ต่อมาพญาไรไม่ทราบอยู่ที่นครราชสีมาเป็นหลานชายพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ยกทัพเข้าไปจับพระยาสันบุรี เมื่อพระพุทธยอดฟ้าทราบเรื่องยุ่งอย่างนี้ก็จำเป็นต้องยกทัพกลับ นี่ไอ้คนที่มันไม่รู้จักพอมันเป็นอย่างนี้ การเข้าไปจับพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นความจริงมันเป็นนโยบายที่ตกลงกันระหว่างพระเจ้าตากสินกับพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ถ้าหากว่าไม่ตกลงกันจริงๆแล้วไม่ตกลงกันไว้ก่อนคนอย่างพระเจ้าตากสินยังมีฝีมือ แล้วก็ยังมีคนที่มีความจงรักภักดีอยู่มากพระราชาอยู่ที่ไหนก็มีหน่วยรักษาพระองค์ที่นั่น ถ้าไม่เป็นเรื่องตกลงกันแล้วก็จับกันไม่ได้ยังไงยังไงก็แหลกในที่สุดพญาสันนั่นจะต้องตาย ในการที่เข้าไปจับง่ายๆนี่ต้องมีความรู้สึก ว่าต้องมีอะไรกันอยู่ก่อน แล้วมาตอนหนึ่งที่คนคิดว่าพระเจ้าตากสินนั่น บ้า เอาพระเข้ามาบังคับให้พระไหว้แต่ความจริงเรื่องมันเป็นอย่างนี้ตามที่ท่านเล่าสู่กันฟัง พระที่กระทำความผิดให้ไปนำตัวเข้ามาในพระราชฐาน แล้วก็เก็บพระไว้ในที่ลับ เอานักโทษที่เอามาโกนหัวและให้นุ่งผ้าเหลือง แล้วก็เฆี่ยนให้ประชาชนดูบอกว่านี่แม้แต่พระทำความผิดยังต้องถูกลงโทษ ถ้าผู้ประชาชนทั้งหลายที่ไม่ใช่พระมีความผิดจะต้องตาย ไอ้ข่าวนี้ก็ลือไปหาว่าพระเจ้าตากสินบ้าเคี่ยนกันทั้งพระกันทั้งเจ้า อันนี้เป็นอาการที่แสดงออกให้คนเขาคิดว่าพระองค์เสียพระสติจริงๆ ต่อมาเมื่อพญาสันเข้าไปจับจึงได้จับได้ง่ายตามนโยบาย แล้วก็ไปขังไว้ที่วัดระฆัง ในที่สุดพญาสันบุรีก็กำเริบไม่รู้เรื่องความเป็นจริง จะยึดอำนาจครองแผ่นดินเสียเลยจะไม่ยอมให้แผ่นดินกับใครทั้งหมดนั่นน่ะเก่งมาก ในที่สุดความโลภยงฆ่าคนชั่วคือพญาสันบุรีก็ต้องตาย เมื่อสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเห็นบ้านเมืองยุ่งเหยิงผิดไปแบบนั้นก็ต้องยกทัพกลับ มาถึงที่วัดสะเกตพักทัพอยู่สะเกตเดิมทีชื่อวัดสะแก พักทัพอยู่นั้นมีอนายทหารชั้นผู้ใหญ่ไปเชิญขึ้นครองราชย์ เพราะรู้สึกว่าพระเจ้าตากสินก็บ้าเสียแล้ว พญาสันบุรีคิดกบฏทยศถูกจับได้ พระพุทธยอดฟ้าจึงทรงอะไรเขาเรียกว่าสระผมที่นั่นนะ สะเกสาสะเกตสะเกตสะเกสาคือสระผมแต่งตัวอาบน้ำที่นั่น เสร็จแล้วจึงเสด็จเข้ามาถึงกรุงธนบุรี วัดนั้นจึงมีนามใหม่ว่าวัดสะเกต และเข้ามาเถลิงราช พิจารณาความผิดของพระเจ้าตากสิน ว่าบ้าใบ้กระทำความชั่วเฆี่ยนตีกระทั่งพระจึงได้สั่งประหารชีวิต การประหารชีวิตพระราชาสมัยนั้นเขาใส่กระสอบทุบด้วยท่อนจันทน์ เดิมดีเดียวเขาจะต้องการนักโทษที่ถึงประหารชีวิตเอาตายแทนใส่กระสอบออกไปจากที่ลับจะรู้ว่าใครเป็นใคร เลยก็ทุบให้ตายศพก็โยนฝังไปมันก็หมดเรื่อง แต่ว่ามีคนคนหนึ่งที่มีความจงรักภักดีแด่พระเจ้าตากสินมหาราช เป็นราชวัลลภมหาเล็กผู้ใกล้ชิด ขออาสาตายแทน ในที่สุดคนนั้นก็จำเป็นจะต้องตายเพราะไม่ตายเดี๋ยวปากแกมากแกพูดไปว่าเรื่องฆ่ากันไม่เป็นความจริงมันจะยุ่ง ในที่สุดก็ต้องฆ่าเอาแกใส่กระสอบไปแทน ฆ่าแล้วพระเจ้าตากสินมหาราชอาศัยพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เวลากลางคืนใช้ขบวนห้อมล้อมกันไป ใช้พาหนะบรรทุกไปเอาไปเก็บไว้ที่ปากท่อ เพราะสถานที่ตรงนั้นสร้างไว้ก่อนแล้วเรียบร้อย พักที่ปากท่อพอสมควรต่อมาพระเจ้าตากสินมหาราชคิดว่าที่ตรงนี้ไม่ลี้ลับ อาจจะมีคนรู้เห็นได้สมัยนั้นมันก็เป็นป่าพอสมควร จึงขยับขยายไปที่นครศรีธรรมราช ไปเลยแม่น้ำไปเลยน้ำตกอะไรพรหมก็ไม่ทราบชื่อพรหมก็แล้วกัน น้ำตกพรหมเลยเข้าไปเป็นป่าชัดเวลานี้เข้าไปยังรู้สึกสงัดสงัดมันยังเป็นป่า เป็นที่ลับจริงๆเวลานั้นถือว่าเป็นป่าดงดิบแล้วก็เป็นถ้ำเล็กๆไม่ทีไม่มีใครไป เป็นอันว่าพระเจ้าตากสินมหาราชจะต้องตายเพราะ เพราะการรับสั่งเท่านั้น ไม่ได้ตายเพราะการถูกฆ่า เป็นอันว่าเรื่องราวทั้งหลายเหล่านี้ทราบมาจากผีลูกรัก จริงไม่จริงเพียงใดก็ช่างต่อมาพระเจ้า ต่อมาข่าวว่าพระเจ้าตากสินสิ้นที่สิวงคต เพราะพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกสั่งประหารชีวิต ต่อมาพระพุทธยอดฟ้าได้เรียกลูกชายสองคนความคิดนี้ทั้งหมดแม้แต่ลูกก็ยังไม่รู้ แล้วเรียกมาถามว่าจะรับราชการด้วยหรือว่ายังไง ลูกชายทั้งสองคนก็บอกว่าเมื่อพ่อตายก็ขอตามตายไปด้วย ฉะนั้นพระพุทธยอดฟ้าจึงจะสั่งตัดสินประหารชีวิตโดยตรัสว่าฆ่าบัวแล้วจงอย่าไว้ใหญ่ จะเป็นภัยทีหลังสั่งประหารชีวิตแต่ไม่ทราบว่าใครตายแทน สองคนนั้นพอตายก็ปรากฏว่ามาโผล่ขึ้นที่นครศรีธรรมราช ผีสองคนมาโผล่ขึ้นที่นครศรีธรรมราชเป็นผีมีเนื้อ คนหนึ่งเปลี่ยนชื่อใหม่ชื่อว่าอะไรไม่บอก ที่ไม่บอกไม่อยากบอก เป็นได้รับราชการอยู่ที่นครศรีธรรมราชเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ อีกคนหนึ่งเป็นพ่อค้าไทยค้าเรือสำเภาติดต่อกับต่างประเทศ นี่สำหรับเรื่องราวที่เราผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองนครศรีธรรมราช ในเขตนี้ก็ยังมีเมืองสำคัญอีกสองเมือง สามจุดคือเมืองเดียวแต่ว่าตั้งเป็นสามจุดที่เรียกว่าเมืองคนชิง ซึ่งอยู่ในเขาปรากฏว่าเมืองคนชิงนี้มีลำน้ำเล็ดลอด ตลอดกันเข้าไปถึงตามลำดับ มีจุดเป็นที่อาศัยใหญ่ๆสองจุดเป็นเมืองเก่ามีทรัพยากรมาก เมืองคุณชิงนี้เดิมทีเดียวเจ๊กมายึดอยู่ แต่ตั้งเป็นอาคารบ้านเรือนคล้ายๆพระราชฐาน แต่เวลานี้เราเข้ากันไปไม่ได้ เพราะคุณชิงกลายเป็นคุณชัง เพราะว่าคุณจิตจงจิตแกอยู่ที่นั่นแกควบคุมกำลัง ทหารพิเศษของแกไว้ใครเข้าไปไม่ได้ถือว่าเป็นเมืองพิเศษ สำหรับเมืองคุณชิงนี้มาพูดแล้วก็น่าคิด ว่าทัพภาคสี่ ตามข่าวหนังสือพิมพ์เขาบอกว่ายึดเมืองคุณชิงได้ แต่ในที่สุดกลับมาใหม่กลายเป็นคุณชิงที่มีความเข้มแข็งในการต่อต้าน ก็เลยไม่ทราบว่าข่าวนั้นใครเป็นคนให้ออกไปใครจะผิดใครจะถูกอันนี้ไม่รู้ หนังสือพิมพ์อาคมข่าวกันในสมัยนั้นบอกว่าคุณชิงแตกแล้ว กองทัพภาคสีได้แล้วคอหนังเขาทำการโจมตีคุณชิงยับเยิน คนที่อยู่ในนั้นทั้งหมดต้องหนีร่นไปอยู่ที่อื่น แต่ข่าวนั้นอาจจะเป็นความจริง แต่ว่าการตีคุณชิงแตกไม่ยึดคุณชิงไม่ชิงไม่ยึดคุณชิงไว้ คุณชิงก็ต้องกลับมีอำนาจใหม่เช่นเดียวกับภูพาน สมัยที่ยุทธศิลป์นำกำลังเข้าไปสามกองร้อยตีภูพาน ราบตั้งแต่ต้นจนปลาย แต่ในที่สุดไม่ทราบว่าใครสั่งถอนกำลังทหาร เป็นว่าภูพานก็เลยกลายเป็นภูอันธพาลใหม่ และก็เป็นภูอันธพาลที่มีกำลังแข็งแกร่งกว่าเก่ามากเป็นการยากกับการปราบปราม อรบรรดาลูกรักทั้งหลายเหตุทั้งหลายเหล่านี้ฟังแล้วก็จงจำ จำไว้ด้วยช่วยกันคิด ว่าเรื่องประวัติศาสตร์ต่างๆที่พ่อกล่าวมานี้อย่าไปยืนยันอย่าไปโต้เถียงกับเขา เพราะเราได้มาจากคนที่ไม่มีเนื้อไม่มีหนัง ดีไม่ดีก็อย่าหาว่าบรรดาลูกรักของพ่อทั้งหมดเป็นคนบ้าคนหลังจะไม่เกิดประโยชน์ โทษที่จะพึงมีนั่นก็คือความเดือดร้อนเพราะการต่อล้อต่อเถียงการทะเลาะซึ่งกันและกัน พ่อมองมองดูเวลาที่ให้ไว้แล้วนั้นยี่สิบแปดนาทีมันก็หมดแต่เพียงเท่านี้ สำหรับเรื่องราวของเทปหน้านี้ก็ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ลูกรักทุกคนสวัสดี